ริวจัง Singer.
ทิ้งเกิด
Okay, good. Sawyer.
โอ้ย
Okay. Doctor.
เธอ
Waiter.
เธอ เวเวเธอ
Good. Nurse.
เนเนเน
<laughs> เนอะหนูอะ Good. Teacher.
เธอเธอ
เก่ง Pilot.
เพอเพอ
Good.
อยู่ตรงหน้าเลย
โอ้โห Carpenter.
ขาเพียงเตอค่ะค่ะ
เคอะไหมอ่ะ ใช่ไหม
เคอะเคอะ
เคอะเปล่า C ออกเออโอเคโอเค
เคอะ
เคอะเคอะโอเค
เคอะเคอะ
Firefighter.
ไฟไฟ
Firefighter.
เฟอเฟอ
อยู่ไหนล่ะ เฟอหนูอะโอเค Musician. Musician. Good. Taxi driver.
พิช
Yes. Postman. Postman อยู่ไหน
เพอเพอ
Postman. Good. อ่ะเดี๋ยวเอาไปใกล้ๆตอนนี้ถ่ายคลิปไม่เห็นอ่ะ Policeman. Policeman. Good. Astronaut. Good. Dentist. Dentist.
เดนทิส มีอยู่เหรอ
มี Good. Artist.
อาทิตย์
Artist.
มักมักนักแก่ของไม่ใช่อ่ะ
No. อ่ะ farmer farmer
อาทิตย์ สาม
ดิจังไม่รู้จัก artist ได้ไงเอา farmer ก่อน Chef.
เคฟ
Scientist.
ใส่แอนที่
Scientist. Scientist.
เธอเธอ
Scientist. Scientist.
เสเส
เสือเสือมีก็ไม่รู้ ออกเสียงว่าอะไรไม่รู้
เสเสมั่ง
ไม่ใช่มั้งเหรอ มันไม่รู้
เสเส
Engineer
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 N
engineer
Engineer
Good. Barber
Barber
barber นะโอเค detective detective
ที่มีแว่นขยะด้วยเหรอ
ใช่
ฟิว
ปิ้วอ้าว artist น่าจะได้แล้วนะ เหลือไม่กี่อันเอง artist
อะอะอะฟอแอน
Good. Artist อ่ะ businessman
เบเบ
businessman Good. Librarian librarian Good. เฮ้ยมันยังไม่บอกเลยนั่นอะไร magician โอเค good.